ศึกฟุตบอลครั้งนี้ไม่ใช่แค่เกมธรรมดาสำหรับทีมชาติไทยแล้วมันคือบทพิสูจน์ศักดิ์ศรีของฟุตบอลอาเซียนที่ก้าวไปท้าทายเวทีเอเชีย และในค่ำคืนที่แฟนบอลรอคอยเสียงเฮดังกึกก้องทั่วสนามจากจังหวะบุกที่แทบไม่ให้ศรีลังกาได้หายใจ ทีมชาติไทยเปิดเกมอย่างดุดันตั้งแต่วินาทีแรก เหมือนต้องการประกาศให้โลกรู้ว่า วันนี้พวกเขาจะไม่แค่ชนะ แต่จะขยี้คู่แข่งให้เห็นความห่างชั้นแบบไม่เหลือข้อสงสัย จังหวะแรกที่ทำให้แฟนบอลในสนามแทบยืนขึ้นทั้งสนามมาจากลูกแทงทะลุช่องของกองกลางไทยที่พุ่งแม่นยำเหมือนใช้ไม้บรรทัดวัด บอลเสียบช่องให้แนวรุกสปีดทะลุแนวรับศรีลังกาที่ตั้งรับไม่ทัน ก่อนจะมีจังหวะยิงเฉือนเสาแรกแต่ผู้รักษาประตูเจ้าถิ่นยังปัดปลายนิ้วออกไปได้แบบหวุดหวิด ทว่ามันเป็นสัญญาณชัดเจนแล้วว่าแนวรับศรีลังกาต้องเจอค่ำคืนที่ยาวนาน เกมรุกของไทยเต็มไปด้วยความหลากหลาย ทั้งสปีดของริมเส้นการแทงทะลุช่องจากแดนกลางและการเคลื่อนที่แบบสามเหลี่ยมที่ทำให้ศรีลังกาไล่ตามไม่ทัน หลายครั้งที่กองหลังเจ้าถิ่นต้องแค่ถอยหลบ และในที่สุดประตูแรกก็มาถึงจากจังหวะที่ทำเอาคนดูอ้าปากค้าง จู๊ดเบลเบิลแข้งลูกครึ่งที่กำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง ตัดสินใจซัดเต็มข้อจากนอกกรอบลูกพุ่งแรงเหมือนจรวดเสียบเสาแบบหมดสิทธิ์เซฟ ทั้งสนามเกือบระเบิดแฟนบอลไทยดีใจกันสุดเสียง หลังจากขึ้นนำ1-0ไทยยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจการครองบอลเหนือกว่าเห็นได้ชัดศรีลังกาแทบไม่สามารถผ่านแดนกลางได้เลย เพราะไทยบีบพื้นที่เร็วไล่เพรสแบบไม่ให้ตั้งตัวทุกครั้งที่แนวรับศรีลังกาแตะบอล จะต้องเจอผู้เล่นไทย 2-3 คนเข้าหาอย่างรวดเร็ว ความกดดันทำให้พวกเขาผิดพลาดบ่อยครั้ง และไทยใช้โอกาสทุกครั้งในการเปลี่ยนจากกลับเป็นรุกแบบฉับพลัน ประตูที่ 2 เกิดจากจังหวะประสานงานสุดคลาสสิก ทางฝั่งซ้ายทำชิ่ง 1-2 จนทะลุแนวรับก่อนจะเปิดเรียกเข้ากลางให้จู๊ด เบลเบิลคนเดิมเข้าชาร์จง่ายๆไม่พลาดบอลซุกก้นตาข่ายเป็น 2-0 แบบที่แฟนบอลไทยเฮลั่นกันทั่วประเทศ สเต็ปการเข้าทำของทีมไทยในจังหวะนี้เรียกได้ว่าสวยสมบูรณ์แบบจนคู่แข่งได้แต่มองตาปริบๆ หลังจากโดน2ลูกศรีลังกาพยายามตั้งเกมและเปลี่ยนจังหวะบุก แต่แนวรับไทยแข็งแกร่งและมีวินัย ไม่เปิดช่องง่ายๆแถมยังอ่านเกมขาดแทบทุกจังหวะการตัดบอลกลางอากาศการสกัดดักทางล่วงหน้าและการประกบแน่นทำให้กองหน้าศรีลังกาหมดความมั่นใจ จังหวะยิงครั้งแรกของพวกเขามาในนาทีที่ 38 แต่ก็หลุดกรอบไปแบบไม่ได้ลุ้น ครึ่งหลังเริ่มได้ไม่นานไทยเปิดเกมรุกต่อเนื่องเหมือนไม่ต้องการพักหายใจ และคนที่เป็นจุดเปลี่ยนของครึ่งหลังไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นธนวัฒน์ผู้เล่นที่แฟนบอลคิดถึงและรอเห็นฟอร์มเทพอีกครั้ง เขาลงสนามด้วยความมั่นใจสูงทันทีที่ได้บอลเขาใช้เทคนิคเลี้ยงหลบ2คนกลางสนาม ทำให้แฟนบอลส่งเสียงฮือทันทีก่อนจะวางบอลยาวไปให้ปีกขวาหลุดเข้าไปยิง แต่บอลยังไปติดเซฟ ไม่กี่นาทีต่อมาธนวัฒน์ก็ปล่อยทีเด็ดแบบที่หลายคนต้องทึ่ง เขาเก็บบอลได้หน้ากรอบเขตโทษก่อนจะบรรจงซัดด้วยเท้าขวาเต็มแรง ลูกบอลพุ่งด้วยความเร็วสูงหมุนโค้งเสียบใต้คานอย่างสุดงาม เป็นประตูชนิดที่เรียกว่า ตีนระเบิด แบบสมชื่อเมื่อบอลพุ่งเข้าไปผู้บรรยายถึงกับร้องออกมาว่า โคตรดีงาม แฟนบอลไทยไม่อยู่เฉยฉลองกันเหมือนยิงในนัดชิง เกมนี้แสดงให้เห็นว่าทีมชาติไทยพัฒนาขึ้นมาก ไม่ใช่แค่เรื่องทักษะแต่รวมถึงความเข้าใจเกมการเคลื่อนที่การเพรสซิ่งและจังหวะการจ่ายบอลทุกอย่างลงตัวราวกับซ้อมมาเป็นร้อยครั้ง การเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายแม่นยำกว่าเดิมมาก ตัวรุกมีคุณภาพหลากหลายทำให้คู่แข่งเดาทางไม่ได้บางจังหวะไทยใช้การโยกออกด้านข้างแล้วเปลี่ยนจังหวะเร็ว บางครั้งก็แทงทะลุช่องหรือบางจังหวะก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวลากเข้าทำเอง ศรีลังกาเริ่มถอดใจหลังโดน 3-0 และไทยก็ไม่ยอมหยุดบุกจังหวะ1นาทีที่ 71 ไทยเปิดเกมสวนกลับเร็วบอลถูกแทงให้ริมเส้นซ้ายสปีดเข้าเขตโทษ ก่อนจะล็อกหลบกองหลังหนึ่งคนแล้วซัดเรียด แต่บอลหลุดเสาไปนิดเดียวหากเข้าคงเป็นประตูที่ 4 แบบสุดสวย และแล้วประตูปิดกล่องก็มาถึงในนาทีที่ 84 จากการทำเกมอย่างมีชั้นเชิงบอลเริ่มจากแดนกลางโยนยาวให้กองหน้าตัวสำรองพักอก ก่อนจะไหลให้เพื่อนที่วิ่งเติมเข้ามายิงสวนทันที บอลพุ่งเสียบเสาสองอย่างเฉียบขาด เป็นประตูที่ตอกย้ำความเหนือชั้นแบบไม่ต้องเถียงใดๆไทยนำ 4-0 และรักษาสกอร์นี้ไว้จนจบเกม ทั้งสนามยืนปรบมือให้กับฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของทีมชาติไทย นักเตะแต่ละคนเล่นเหมือนมีความมั่นใจเต็มเปี่ยม ทุกตำแหน่งทำหน้าที่ได้อย่างไร้ที่ติ แม้จะเป็นเกมเยือน แต่พวกเขาเล่นเหมือนเป็นเจ้าบ้าน ไล่บุกไล่เพรส และทำให้แนวรับศรีลังกาปั่นป่วนแทบตลอด 90 นาที หลังเกมผู้สื่อข่าวต่างประเทศยังชื่นชมว่าไทยกำลังเป็นทีมที่มีศักยภาพเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน การผสมผสานนักเตะลูกครึ่งกับนักเตะไทยแท้ทำให้ทีมมีมิติมากขึ้นอีกทั้งยังมีสไตล์การเล่นที่ทันฟุตบอลสมัยใหม่มากกว่าเดิม ทั้งความเร็วการเปลี่ยนจังหวะและการเข้าทำที่เฉียบคม สำหรับแฟนบอลไทยเกมนี้คือความหวังใหม่มันไม่ใช่แค่การถล่มศรีลังกา 4-0 แต่มันคือสัญญาณว่าไทยพร้อมก้าวไปท้าทายทีมชั้นนำของเอเชียแล้ว ผู้เล่นอย่างจู๊ดเบลเบิร์นที่วันนี้ยิง 2 ประตูแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจและความเฉียบขาดในจังหวะสุดท้าย ขณะที่ธนวัฒน์ก็โชว์ว่าเขาคือของจริง ลูกยิงตีนระเบิดของเขากลายเป็นไฮไลท์ที่ถูกแชร์ทั่วโซเชียลอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีอีกหลายผู้เล่นที่โดดเด่น เช่นกองหลังที่คุมพื้นที่ได้ยอดเยี่ยม กองกลางตัวตัดเกมที่โดนชมว่ามีวิสัยทัศน์ดี และผู้รักษาประตูที่แม้จะไม่ถูกทดสอบมาก แต่ทุกครั้งที่ต้องออกแรงก็ไม่พลาดเลยสักครั้งเดียว ชัยชนะในครั้งนี้สร้างขวัญกำลังใจอย่างมหาศาล ก่อนจะเข้าสู่แมตช์ต่อไปที่สำคัญกว่าเดิม ไทยแสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ใช่แค่ทีมในอาเซียนอีกต่อไป แต่พร้อมเป็นทีมระดับเอเชียจริงๆ ท้ายที่สุดเกมนี้กลายเป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่แฟนบอลต้องพูดถึงไปอีกนาน ทั้งความเมามันความเหนือชั้นและจังหวะเด็ดๆที่เกิดขึ้นตลอดทั้งเกม หากนี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ฟุตบอลไทย แฟนบอลทั่วประเทศคงได้เห็นสิ่งที่ดียิ่งขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอน